รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาคค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดน้ำอยุธยาค่ะ จังหวัดอยุธยา
และวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ไปลุยกันค่ะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ทีมกองโจรพระองค์ดำ ลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ได้จัดทำบุญเลี้ยงพระ นิมนต์พระสงฆ์ มาเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ในช่วงเช้า หรือช่วงเวลาเพล การถวายภัตตาหารที่เรียกว่า เลี้ยงพระเช้า หรือถ้าทำในเวลาเพล ก็เรียกว่า เลี้ยงพระเพล ซึ่งใครที่มีเวลาน้อย ก็สามารถทำพิธีพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ ในตอนเช้า หรือตอนเพล โดยเฉพาะวันนี้ ทางทีมกองโจรพระองค์ดำ ลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ นำโดยคุณวงวิทย์ โตวิจิตร หรือคุณสมนึก ได้นิมนต์ ดอกเตอร์พระอาจารย์ทวีพันธ์ ประภัสโล พระอาจารย์มาร์คส่องโลก และแม่ชี ผู้ปฏิบัติธรรมจริง ทีมงานแม่ชีอินฟินิตี้ การทำบุญเลี้ยงพระ เป็นหนึ่งในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่เราคนไทยคุ้นชินกันมากที่สุด นอกจากเหตุผล เพื่อการเสริมสิริมงคลให้กับสถานที่ลานแสดงของตลาดน้ำอโยธยาแล้ว หลายคนเชื่อว่าการทำบุญยังหมายถึงการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย และยังเป็นการสร้างความสามัคคี ความสัมพันธ์อันดี และการทำบุญรำลึกถึงครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ณ สถานที่นั้นๆ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของผู้อยู่อาศัย และทีมงานหนูน้อยสยามชนสื่อสร้างสรรค์ ค่ายเพลงทีวีมิวสิก ทีมงานกูรูฟิล์มไทยแลนด์ พร้อมทั้งนักแสดงศิลปินมาร์คส่องโลก หนึ่งเจ็ดหก มาร่วมกิจกรรมขับร้องเพลงสร้างโลกร่มเย็น ดั่งคำที่ว่า หากสิ่งสมมุติ ดึงรั้งลงต่ำ จงอิ่มในธรรม สุขล้ำชีวี สร้างความสว่าง สดใสอินทรีย์ สมบูรณ์สุขี สำเร็จสมหวัง ผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้ลองศึกษาหลักปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าสู่การปฏิบัติธรรมสมาธิให้เกิดดวงบารมีมรรคส่องโลกของแต่ละบุคคล เพราะทุกปัญหาทุกอุปสรรค สิบ ร้อย พันขวากหนามนั้นก็คือครูของเรา คือบททดสอบทางใจ คือสนามรบกับกิเลสในใจ วันนี้เราจะต้องรู้เท่าทันจิต อยู่กับปัจจุบันของตัวเองให้ได้ ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จทั้งปวง เป็นแหล่งพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถสร้างสรรค์ความเจริญ ความก้าวหน้า และความมั่นคง ให้เกิดขึ้นได้ และสิ่งที่สมาชิกในสังคม หมู่คณะทุกๆคน ควรที่จะตระหนัก เอาใจใส่ และร่วมมือกัน สร้างสรรค์ขึ้นให้มากที่สุด
เกิดเป็นมนุษย์สูงที่สุดเหนือโลกโลกา เพราะชาติก่อนรักษาศีลห้า หนุนนำพาให้เกิดชาตินี้ เกิดมาเป็นคนจะรวยหรือจนสูงต่ำชั่วดี ให้ใจสูงซื่อสัตย์อารี ต้นทุนความดีคือบุญและกรรม บุญส่งเรามาเยือนโลกาชั่วคราวดอกนา พอครบกำหนดเวลา หมดวาระก็เหลือแต่นาม อย่ามัวหลงเพลินสุขกับเงินสินทรัพย์และกาม สิ่งสมมุติฉุดเราลงต่ำ จงอิ่มในธรรมสุขล้ำชีวิต
เมื่อทีมงานเหล่านักแสดง ศิลปินมาร์คสองโลก หนึ่งเจ็ดหก ถวายขับร้อง บทเพลง แห่งบารมี เพลง สร้างโลกร่มเย็น ดอกเตอร์พระอาจารย์ทวีพันธ์ ประภัสโล พระอาจารย์มาร์คสองโลก ท่านก็เมตตาสนทนาธรรม และให้พรแก่ญาติโยมที่มาร่วมงาน ทำให้เราได้ฟังเรื่องราว สาระดีๆ มีประโยชน์ ทั้งได้แนวคิดที่ดีต่อสติปัญญา และการดำเนินชีวิต ได้ร่วมบุญ ร่วมกุศลในวันนี้ ทำให้ทุกคนได้อิ่มบุญ อิ่มใจไปตามๆกันทั่วหน้า สาธุ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเรารายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพก็ได้หมดลงไปแล้วค่ะ
ค่ะ และขอฝากเรื่องราวสาระดีๆ ทุกวันอังคารเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางช่องททบห้า กฎหมายเลขห้าค่ะ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ มาร์คส่องโลกนะคะ วิปัสสนานุภาพค่ะ
ค่ะ
น้องโมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณไหนคะเนี่ยจุดนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
ว้าว มาทำอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้นะคะโมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ ศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องราวนะคะ
แล้วน้องๆนะคะ อยากจะไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันไหม
อยากค่ะ
พอทุกคนมาเนี่ยสัมผัสถึงอะไรบ้างคะ
ของกินครับ
ค่ะ ขึ้นชื่อว่าตลาดน้ำนะคะ นอกจากจะมีสินค้าร้านค้ามากมายนะคะ ให้เราได้เที่ยวชมกันแล้ว ก็จะมีของทานอร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว้าว น้องๆสนใจทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผัดไทยครับ
อ่าผัดไทย
ว้าว
และได้บรรยากาศด้วยค่ะ
และ อืมใช่แล้วค่ะ
อุ๊ย
บรรยากาศที่เนี่ยน่าสนใจ แล้วก็ทุกคนที่มาเนี่ยก็ชื่นชอบมากจริงๆเลย นอกจากนั้นน้องโมแอบไปเห็นอะไรมา
ค่ะ หนูแอบไปเห็นลานจัดแสดงโชว์ค่ะแม่ขวัญ
ว้าว มันต้องพิเศษแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้น้องๆพลาดไม่ได้ เราจะมีกิจกรรมก็คือการแสดงโชว์ต่างๆ ที่เราจะต้องไปเรียนรู้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะ สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นทุกๆคนอยากเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกับพี่ไหมคะ
อืม
อยากแล้วค่ะ
นั้นก็ไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลา นั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไป
ไป
โอเคค่ะไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
ไปไปไปเร็ว
ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านผม นายวงวิทย์โตวิจิตรนะฮะ ก็เป็นลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ หรือเป็นลูกหลานของพ่อขุนรองประหลัดชูแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ ก็สำหรับประวัติของผมส่วนตัว ก็มีอุปสรรคมากมายนะฮะที่ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับก็การก่อตั้งของทีมกองโจรพระองค์ดำนี้ก็ มีที่มาที่ไป ถ้าจะเล่ากันจริงก็ใช้เวลาเป็นวันนะฮะก็จะขอเล่าเรื่อง โดยย่อนะฮะก็ก่อนที่จะมาทำการแสดงหรือก่อตั้งทีมกองโจรพระองค์ดำก็ ส่วนตัวเลยคือเป็นผู้รับเหมานะฮะผู้รับเหมา ธุรกิจตกต่ำมากมายพอได้มาเจอกับท่านอาจารย์มาร์คท่านก็เลยแนะนำ ให้พวกผมและทีมงาน ได้ศึกษาศาสนาและหลักคำสอนของพระอาจารย์มาร์คก็เลยมาทำดูจนในที่สุดจนค้นพบว่า คำสอนของท่านของศาสนาพุทธเราเนี่ยมีประโยชน์มาก เลยนำมาใช้กับชีวิตประจำวันโดยการว่าการแสดงเนี่ยต้องมีสมาธิการใช้สมาธิทุกอย่าง ที่ท่านอาจารย์บอกและสอนมาเรามาปรับใช้ในการแสดงนี้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นโดยอิงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยใช้เหตุการณ์และปีพุทธศักราช หากมีความผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย
สิ่งที่เราที่สุดคือแมงมุมกลัวแมงมุมก็ค่ะ
อืม เมื่อกี้ฉันโดนบะมุงเกาะขาด้วย
น่ากลัวแบบ เอ้าหยุดทำไมอ่ะ
ข้าวเธอดูนั่นสิ
ไหนไหนดูอะไรอ่ะ
ก็นักดาบตานั่นไง
อ๋ออืมเท่ดีนะ
หืมเท่ตายแหละ ข้าให้เอ็งดูนะ ท่าทางเก้งก้างอ้วนพุงพุยเยี่ยงนั้นน่ะ
บ้าอย่าไปว่าเขาสิ
เมื่อกี้หล่อนพูดว่าอย่างไรนะ ใครพุงพุ้ย
อ๋อ เปล่าจ้า
พุงพุ้ย อ้วนตรงไหน คมเข้มซะขนาดเนี้ย <sighs> แต่ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างต้องสำเร็จด้วยใจ
อ้าวลดา ดูสิ ไหน อืมพับอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องพับแบบนึง เอ้ยระวังตกนะ
อ๋อได้ได้ได้
นี่ต้องพับอีกแบบนึง อันนี้แบบนี้พับอีกแบบนึง อ้าวพวกเธอมากันแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนกันมา
เมื่อกี้อ่ะฉันไปเห็นผู้ชายพุงอ้วนมากพุงพุ้ยเลยแหละ
โหจริงเหรอ
ใช่
แล้วไปเจอที่ไหนอะ
อ๋อฉันรู้แล้ว
หยุดเล่าได้แล้วเธอ
ไอ้พวกผู้ชายในหมู่บ้านเรา ตอนนี้น่ะมันเหลือมากน้อยเพียงใดกัน ศึกคราวก่อนน่ะ พวกเราก็ถูกพวกพม่ามันฆ่าตายไปก็มากโขอยู่นะ
แต่ก็ยังดีนะพ่อที่เราไล่พวกพม่ามันไปได้
นั่นแหละ ข้าคิดว่าสักวันพวกมันจะคืนกลับมาหมู่บ้านของเราอีกคราเป็นแน่ เอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกัน ไปตามพวกเรามา ใครที่มีแรงพอจะกุมดาบได้ เราต้องฝึกให้มันรู้จักการต่อสู้ เราต้องสู้กับมันเท่านั้นที่จะทำให้บ้านเราอยู่รอดได้
จ้าพ่อ
ขอเรียกลุงพลแล้ว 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 ฮะอะไรนะ
อะไร อ๋อพ่อครูเรียกระดมพลแล้ว
ทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เมื่อใจผ่องใสแล้วจะพูดก็ตามจะทำก็ตาม
ความตุดย่อกดติดตามไป
งั้นเราไปหาพ่อครูกันดีกว่า
สวัสดีเจ้าพ่อครู เออมามาข้าอยากจะดูฝีมือพวกเอง ว่าพอจะออกไปต่อสู้กับพวกพม่ามันได้หรือเปล่า เอาเอาลองดู แต่อย่าเอากันจนถึงเลือดตกยางออกนะโว้ย เราต้องถนอมกำลังไว้ มิรู้ว่าในศึกคราวหน้าจะมาถึงเมื่อไหร่ เอาเอาลองดูเริ่มได้
ในห้วงแห่งสงครามเพลานี้ แนวรอบขอบขัณฑสีมาแห่งกรุงอยุธยาระส่ำอย่างหนัก แต่มีชาวบ้านบางกลุ่ม ชาญกรุงอยุธยา แข็งข้อคิดต่อต้านเรา พวกเจ้า จงเร่งออกไปกำราบไอ้พวกแข็งข้อ ทั้งหลาย ให้มันลายสิ้น
ท่านที่สนใจ อยากจะ ชมการแสดงนะฮะก็มาชมการแสดงได้ที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับเราเปิดกันทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือใน Facebook ทีมกองโจรพระองค์ดำนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มารับฟังผู้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับมาร์คสองโลกให้เราฟังนะคะแล้วก็เราได้พาน้องๆไปทำกิจกรรมการแสดงบนเวทีที่ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเรารายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพ ก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
เจริญพรศรัทธาสาธุชน และคณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามาร์คส่องโลก ณโอกาสเดือนแห่ง มหากาลทานกฐินนี้ ให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจ ในการทำมหากาลทาน ด้วยการไปร่วมแรงร่วมใจกัน งานเล็กงานน้อยงานใหญ่หรือถ้าเรามีปัจจัย เล็กๆน้อยๆหรือปัจจัยใหญ่ๆเราก็ไปร่วม จากกองเล็กๆมือเรา หลายๆคนเข้าก็จะเป็นกองใหญ่ๆสามารถสร้างวัดสร้างวา ให้เป็นที่สัปปายะของพระภิกษุ หรือเป็นสมบัติให้ลูกหลานมาปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกอันนี้เป็นบุญกุศลใหญ่ กฐินก็มีประวัติอยู่ว่า เป็นสะดึงที่ใช้ขึงผ้า สิ่งที่ได้จากสะดึงนี้เรียกว่าผ้ากฐิน โดยมี ประวัติว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ทรงเป็นตัวอย่างรวมพระรวมโยม เพื่อทอผ้าถวาย พระอนุรุทธผู้มีผ้าจีวร เก่าเศร้าหมอง ภายในหนึ่งวัน ทำเสร็จเลยโดยที่พระองค์ท่านก็มีหน้าที่สนเข็ม สนเข็ม เราวันนี้เป็นชาวพุทธ ช่วยกันสืบสานอายุพระศาสนาสืบสานเจตนารมณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สื่อสารถึงความสามัคคี จาก มือน้อยๆของเรานี้หลายๆมือเข้าทำให้งานใหญ่สำเร็จได้ สามัคคีมีพลังนะ มีความสุขอย่างพุทธพจน์ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ย่อมเกิดสุข งานใหญ่ถ้าเราช่วยกันหลายคน มันเป็นความสุขได้ ดังนั้น การกฐินเป็น สมบัติพระศาสนาเราควรจะสืบอายุ สืบประเพณี ให้มีทุกๆวัด แล้วก็ไป ดูว่าพระคุณเจ้าเนี่ย ขาดเหลืออะไรที่เราจะเกื้อกูลได้ เราอาจจะมีปัจจัยไม่พอเราก็บอกต่อ บอกบอกบอกไป แม้เราไม่มีปัจจัยจะใส่เพราะว่าในการกฐินเนี่ยมีหลายวัด เราก็ยกซองอนุโมทนา ทำง่ายๆสาธุอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆคน ทุกๆวัดที่ได้ทำกฐินนี้ แล้วเราก็ส่งต่อซองไปให้คนอื่นแค่นี้เราก็ได้บุญแล้ว เรียกว่าอนุโมทนาใหม่นะบุญจากการอนุโมทนา ก็ อนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่ได้ สืบอายุพระศาสนาในการทำกฐินทานสืบสานมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกท่านเทอญ มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง